ไพ่อยากจะบอกอะไร สวัสดีค่ะ ช่อง Natcha Magic Channel นะคะ วันนี้นัชชาเปิดไพ่ขึ้นมาทั้งหมด แปด ใบ โดยที่นัชชายังไม่ได้ กำหนดหัวข้อว่าเราอยากจะ บอกเล่าเรื่องอะไร ทีนี้พลังงานของไพ่ทั้ง แปด ใบเนี่ย สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อหรืออยากจะบอกผ่านช่องทางนี้ที่คุณผ่านมาเห็นนะคะ เป็นพลังงานการวนเวียนกลับมาของคนเก่าๆ จริงๆทุกใบอะเกิดจากการสุ่มขึ้นมาหมดเลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็ยอมรับว่าอาจจะเป็นพลังงานของทุกๆคนก็ได้ ที่อยากจะทราบข่าวของคนเก่าๆว่าเขาอยากจะบอกอะไรนะคะ เช่นเคยค่ะ ณชาจะย้ำเสมอว่าเป็นการทำนายโดยรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อะไรดีก็รับไป ดูดวงกันตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางและก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทีนี้เรามาฟังกันนะคะว่าพลังงานของคนเก่าๆเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไร สิ่งแรกเลยนะ ที่สิ่งที่ณชามั่นใจว่าคนคนนี้เป็นคนเก่าๆนะคะ เพราะว่ามันมีจุดแดงเนินเสา จุดแดงเนินเสา เนินเสานี่จะพูดถึงคนเก่า นะคะ และทีนี้ถ้าคุณกับเขาห่างกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว แล้วมันมีจุดแดงขึ้นมาอย่างเงี้ย คนเก่าคนนี้กำลังที่จะย้อนกลับมานะคะ และ energy ของไพ่ใบนี้ที่ณชาเห็นไพ่หมายเลขสามสิบเอ็ดน่ะ จะมีในเรื่องของเกาะวังวน เกาะวนเวียน ตรงนี้ ก็คือคนเก่าเนี่ยกำลังจะวนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ energy ของไพ่อะเขาบอกว่าคนคนนี้ ในตอนนั้นน่ะเขาอาจจะทำผิดต่อคุณนะคะ เขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีต่อคุณนะ จุดดำตรงเนินพฤหัสตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยไพ่ใบเนี้ยมีจุดดำตรงเนินพฤหัส เขาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณ ทำผิดต่อคุณนะคะ ตรงนี้มันจะเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ หรือมันจะเกี่ยวกับการมีคุณธรรม มีศีลธรรมประจำใจ ดังนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ บางคนอาจจะนอกใจเรา หรือบางคนอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วมาโกหกเรา หรือบางทีก็คือเขาอาจจะทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนานา ซึ่งมันคือการที่บกพร่องเรื่องคุณธรรมนะคะ เขาสำนึกผิด เขาสำนึกผิดแล้วนะคะ เขาอยากที่จะมาขอโทษ นะ เขาอยากที่จะติดต่อกลับมาเพื่อพูดคุยเนี่ย มีการติดต่อ มีการพูดคุยนะคะ เขาอยากที่จะให้คุณน่ะ ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง จุดแดงเนินเสาคนเก่าเขาอยากกลับมานะคะ คนคนนี้ เขาไม่ใช่คนที่แบบ เด็ดขาดหรือในช่วงเวลาที่เลิกกันไป ไม่ใช่ว่าเขาตัดใจจากคุณได้นะ Energy ของไพ่ลายมือขาดอะเป็นไพ่ที่บอกว่า รักจริงฝังใจ ดังนั้นในช่วงที่คุณกับเขาเลิกลากันไปอ่ะ เขายังไม่ได้ลืมคุณ เขายังคิดถึงคุณ นะคะ เพียงแต่อย่างที่บอกแหละเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้ อาจจะทำผิดต่อคุณนะ นอกใจไม่ซื่อสัตย์หรือโกหกหลอกลวง หรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนรับปากอะไรคุณแล้วเขาก็ไม่ได้ทำให้คุณนะคะ มันมีปัญหากัน หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องทัศนคติความคิดเห็นก็ได้นะ มันมีไพ่ของของความขัดแย้งนะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความแตกต่างอ่ะความแตกต่างเรื่องอะไรเรื่องอายุก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่จุดแดงเนินเสานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ ตรงเนินพุธซึ่งเป็นเด็กนะ อายุมากกับอายุน้อยก็ได้ ใดๆก็แล้วแต่ พอมันมีปัญหากันอ่ะ มันก็ต้องจบกันไป มันก็มีระยะห่างกันไปนะคะ มีการห่างกันออกมานะคะ แต่เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่เคยลืม เขายังตัดใจจากคุณไม่ได้หรอก แล้วเขาก็คิดคิดว่าเขาไม่สามารถที่จะตัดขาดจากคุณได้จริงๆ ความรู้สึกผิดน่ะมันวนเวียนอยู่ในใจของเขาเห็นไหมเนี่ยวังวน เขารู้สึกคิดไปคิดมาซ้ำๆถึงสิ่งที่ทำกับคุณแล้วอ่ะ เขาสำนึกผิดจริงๆนะคะ เขาอยากจะติดต่อกลับมาเนี่ยอยากจะกลับมาพูดคุยเนี่ยเนี่ยเส้นพุธด้วย แล้วก็เส้นสีแดงตรงพุธอยากจะกลับมาพูดคุย คุณเชื่อไหมคะว่าเขามีการมาส่องคุณทางช่องทางโซเชียลออนไลน์ ไพ่ใบนี้เห็นไหมเนี่ยมีการแอบมองแอบชำเลืองมองนะคะ ส่องทางโซเชียลออนไลน์พอส่องแล้วรู้สึกยังไง ช่วงนี้คุณดูดีขึ้นนะ ดูสวยดูหล่อขึ้นอ่ะดูรวยขึ้นก็ได้นะ ไพ่ใบนี้เห็นไหมมีอ่าจุดแดงตรงอาทิตย์คือหน้าตาดีขึ้น แต่งตัวดีขึ้นอ่ามีเส้นสุขขนานก็คือช่วงนี้ดูมีเสน่ห์ดึงดูด ดูอาจจะแบบดูมีเซ็กแอปเพลอ่ะดึงดูดมากนะคะ และในขณะเดียวกันอ่ะโปรไฟล์ของคุณก็เริ่มดูรวยดูมีอันจะกินนะคะ พอเขามาส่องแล้วอ่ะเขาเกิดความเสียดาย อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ มีการ รอยืนรอเรือเนี่ยเรืออยู่ตรงนี้เรือกำลังจะแล่นก็คือกำลังรอจังหวะรอจังหวะที่จะเดินทางมาหาคุณ เบื้องต้นเขาจะติดต่อทางไกลมาก่อน จุดแดงตรงเนินจันทร์การ การได้รับข่าวดีจากทางไกล เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเขาจะติดต่อคุณมาก่อนช่องทางออนไลน์ เพราะจุดแดงเนินจันทร์คือการติดต่อทางไกล การติดต่อออนไลน์เทคโนโลยีนะคะ เมื่อคุณกับเขาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันจนโอเคไพ่ใบนี้บอกว่าโอเคละเข้าใจกันละ คุณให้โอกาสเขาละกลับมากลับมาพูดคุยกันแบบมีเยื่อใยกันละ เขาถึงจะคิดในเรื่องของการที่จะเดินทางมาเจอคุณนะคะ โดยรวมไพ่อยากจะสื่อสารประมาณนี้แหละพลังงานของคนเก่าๆคนนี้แต่คุณเชื่อไหมว่าไม่ว่าคุณกับเขาอ่ะจะพยายามตัดจบตัดขาดกันไปกี่ครั้ง มันก็ตัดกันไม่ขาดนะเพราะไพ่ใบนี้เกาะวังวนเกาะวังวนคืออะไรมันต้องเจอเหตุการณ์วนเวียนซ้ำๆเดิมๆนะคะอยากจะตัดก็ตัดกันไม่ขาดเพราะจริงๆแล้วพูดตรงๆนะคะว่าไพ่เกาะวังวนเนี่ยมาด้วยไพ่จุดดำเนินพฤหัสเนี่ยบางทีคุณกับเขายังมีเวรกรรมต่อกันด้วยอันนี้คือจุดดำพฤหัสกับเกาะวังวนเนี่ยคุณยังมีในเรื่องเวรกรรมต่อกันมันยังตัดกันขาดไม่ได้และก็ จุดแดงตรงเนินเสา ในส่วนของกรรมก็กรรมกันไป แต่ในส่วนของบุญเก่าที่เคยทำร่วมกันมา ก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาอ่ะ ยังมีในเรื่อง บุญกรรมสัมพันธ์กันนะคะ กรรมก็ต้องมาชดใช้กันมาวนเวียนซ้ำๆทำให้เสียใจ บุญเก่าก็ยังมีเป็นวาสนาที่ยังหนุนกันอยู่ มันยังตัดกันไม่ขาดนะคะ และที่สำคัญเลยคือช่วงนี้อันนี้ณชาแอบแนะนำนะคะ อย่างที่บอกว่ามีการมาชำเลืองมีการมามองและสุขขนาน สุขขนานแปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องแต่งตัวให้สวย ให้หล่อ ให้ดูดี แล้วไม่ใช่แค่แต่งตัวแบบเรียบๆเฉยๆนะ อันนี้คือแต่งตัวแบบดูแบบดูเซ็กซี่เบาๆอ่ะ ดูมีเสน่ห์ ดูดึงดูดอ่ะ ไอเทมที่ควรจะต้องเสริมในช่วงนี้น้ำหอมค่ะ แล้วก็แต่งตัวให้ดูหรูดูหราดูแบบดูเซ็กซี่อ่ะนะ ดูดึงดูด แล้วก็จุดแดงเนินเนินอาทิตย์เนี่ย ใบหน้าต้องโดดเด่น ก็แปลว่าอะไร เวลาออกสื่อหน้าตาต้องดูดี ต้องสำอางนิดนึงอ่ะช่วงเนี้ยนะ คุณต้องไปปรับในเรื่องภาพลักษณ์ของคุณให้ดูเป็นคนที่สำอาง ดูเป็นคนที่รักตัวเอง ดูเป็นคนที่ดู perfect ตั้งแต่หัวจดเท้า แล้วก็เสริม item น้ำหอมนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้วาจาให้โชค วาจาให้โชค ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าคุณอยากให้เขาอ่ะติดต่อกลับมาเร็วๆ คุณอาจจะต้องมีการไปสวดมนต์นะ สวดมนต์หรืออาจจะไป อธิษฐานจิตนะ อธิษฐานจิตขอพร ขอพรที่ไหน ไปวัดริมน้ำ อันนี้คือมีการเดินทางไปนะคะ เดินทางไป ทะเลภาคตะวันออก แล้วก็ไปขอพร ขอพรวัดที่อยู่ใกล้ๆน้ำ อันนี้นะชาเอาทุกเนินมาบอกเลย ตรงนี้เขาบอกว่าเนี่ยสามเหลี่ยมคือการเดินทาง และการเดินทางที่เกี่ยวกับข้ามน้ำข้ามทะเล ไปต่างประเทศก็ได้ ไปประเทศที่ติดน้ำ หรือถ้าเป็นประเทศไทยก็ทะเลก็ได้นะคะ เพราะตรงนี้มันเกี่ยวกับภาคตะวันออก จะแม่น้ำก็ได้นะ แม่น้ำภาคตะวันออกก็ได้นะ แล้วก็จุดแดงตรงพุธก็คือคำพูดให้โชค คำพูดให้คุณ ดังนั้นณชาแนะนำว่าช่วงนี้เสริมดวงนอกจากแต่งตัวดูสวยดูหล่อแล้วอ่ะฉีดน้ำหอมใบหน้าโดดเด่นใบหน้า หมดจดดูดีดู perfect แล้วก็มีการเดินทาง เดินทางไปพักผ่อนริมน้ำอย่างน้อย สองคืนขึ้นไปนะคะ และก็ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นวัดติดน้ำ ไปอธิษฐานจิตนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คำพูดให้โชค คำพูดให้คุณ การเดินทางให้โชค การเดินทางไปทำนา ทางน้ำให้โชค บุญเก่ากำลังจะหนุนนำนะคะ และทำให้คนเก่าๆอ่ะที่เคยมีประเด็นกันเนี่ยที่เคยจบกันไปจะได้วนเวียนกลับมาติดต่อพูดคุยกัน และถ้ามันคุยกันแล้วอ่ะความสัมพันธ์มันไปกันได้ดีอ่ะมันมีเกณฑ์ที่เขาอ่ะจะเดินทางมาเจอคุณ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเชิญชวนให้คุณอ่ะเดินทางไปเจอเขานะ มีเกณฑ์ได้พบ มีเกณฑ์ได้เจอ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันก็อยู่ที่คุณด้วยว่าคุณจะกลับมารักตัวเอง กลับมาส่งเสริมดวงตัวเองให้ โดดเด่นให้น่าสนใจหรือไม่นะคะ ไพ่เพียงแค่จะสื่อว่าคนเก่าๆคนนี้กับคุณยังไม่หมดในเรื่องเวรกรรม หรือยังไม่ได้หมดในเรื่องบุญกรรมที่สัมพันธ์กัน มีเกณฑ์จะได้วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันนะคะ ขอดูซิว่าระยะเวลาจะใช้เวลานานแค่ไหนอ่ะขอหนึ่งใบ โอ้ไม่นานเลยนะคะ สิ่งที่นัชชาเห็นในตอนนี้นะ นัชชาให้ สาม สัปดาห์ไม่เกิน สาม เดือน คนคนนี้จะต้องมีการวนเวียนกลับเข้ามา แต่ว่าก็อย่าลืมไปปรับดวงแก้ดวงเสริมดวงตามที่นัชชาแนะนำนะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์กด repost กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ